แล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห เป็นคุณเควินที่เอาชนะ
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys and you see me holding up my middle finger to the world.
สวัสดีครับทุกคนกลับมากันอีกแล้วนะครับกับ GTAV ซีเรียสโรลเพลย์ นะครับ วันนี้เราอยู่เรากลับมากับเมือง Cupid City เนาะ คือว่าคืออยากบอกอย่างนี้เลย ผมประจำที่เมือง Cupid แล้วนะครับ ตอนนี้คือจะไม่ไปเมืองอื่นแล้วนะ เพราะว่าผมเริ่มหาเกมอะไรมาเล่นเยอะเกินแล้วไง แม่งเยอะจริงเลยยังมี Project R กับไอ้ Stand Deep อีกที่ผมยังไม่ได้ลงให้นะ ช่วงนี้ก็ไปเล่น Roblox มานานมากเลยนะครับ ไม่ได้เข้ามา จี ที เอ จริงๆผมก็เข้ามาพักๆแหละ ก็คือมา อะไรนะมาเปิดกาชามากิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะครับ วันนี้นี่คือเหมือนจะมีกิจกรรมต่อยนะครับ คือว่าอ่าเหมือนทางคุณตำรวจวิกวันนะผบตำรวจเขาจะจัดขึ้นมา
ผมว่าผมแพ้พี่หัวชมพูแน่นอนเลย ใช่ไหมพี่
มันโหด
มาเลยวัยรุ่นโอ้ เออ
ผมแพ้แน่นอนเลย
กิจกรรมกำลังจะเริ่มประมาณตอนนี้แหละ
ตอนนี้
ประกาศให้หน่อยว่าว่าว่าเริ่มเริ่มเริ่มเลย
เฮ้ย
ก็
นอนนอน
ถ่ายทอดส่งถ่ายทอดสดอะไรก็เริ่มเลย
เรามานอนกันดีก
รอบแรกเป็นอะไรอะพี่
พักผ่อน
รอบแรกเป็นอะไร
เรามาพักผ่อนกันดีกว่าทุกคน
พี่เอามัดเอาไม้เบสผมมาคืนก่อน
กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมอ่าต่อยแบบหยงหยงแบบอ่าหยงแบบโซโล่ ว่าอ่าใครอยากคู่กับใครก็เลือกเลยครับผมคู่ใครอยากต่อยก่อน
ผมว่าจะแพ้ผบ
คู่ใครอยากต่อยก่อน
ผมผมผมขอต่อยก่อนครับ
โอเคโอเคครับไปเลยครับกลางสนาม
ครับครับ
เอางี้เปล่าถ้าเกิดคุณได้แบ่งกับผมครึ่งหนึ่ง
พี่เคอ่อนให้ผมหน่อยนะ
ผ่านไปเลยไป
พี่เควินอ่อนให้ผมหน่อยนะ ผมต่อยไม่เป็น
ไปอยู่ฝั่งนู้น ผมต่อยไม่เป็น เห็นปะเห็นปะโอ้ยโอ้ยโดนโดน โอ้ยโอ้ยโดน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  โอ้ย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 โดน เลยกดโดด อะไรวะน่ะไฟไหม้
พี่ดูคนไปบินอะข้างนอกอะ
ตอนมุมมองกว้างกว่านี้ กว้างกว่านี้อีก อุ้ยอุ้ยจะแตกจะแตกจบจบไวมาก ผมต่อยไม่เป็น
เดี๋ยวต่อไปเป็นคู่เอกแล้วต่อไป
รอรอผมรอผมส่งสัญญาณ
โอเค
เริ่ม เริ่มได้แล้วตอนนี้เฮ้ยไม่ใช่มาต่อยกู ครับตอนนี้จะเป็น อ่า นายกนะเอาผบตรนะครับผมกับสูตรเทาต่อยกันนะครับ วันนี้ ทั้งคู่นักหนักแปดสิบเอ็ดกิโลกรัมทั้งสองคนนะครับ
ทั้งคู่ อวัยวะเพศหนัก
ทางด้านของผบนะครับจะเป็นกางเกงขาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สูตรเทาก็กางเกงเทาเลย
ฮัลโหลผมผมว่าทั้งสองคนน่าจะน้ำหนักร้อยห้าสิบโลนะ
อ่าอ้วนครับใช่ เราดูจังหวะนี้แม่เป็นผบตรที่ได้เปรียบครับแม่ใส่รัวๆเลย
ใส่รัวใส่เดียว
นี่ครับใส่งงชุนไปเลยครับแล้วมีสวนมากครับสูตรเทา แม่มีการผลักตัวเองออกตัวแล้วครับตอนนี้ผบนี่น่าจะได้เสียเปรียบแล้วผลัดกันต่อย
ผบเสียเปรียบนะครับตอนนี้
เป็นสูตรเทาที่ได้เปรียบครับตอนนี้ผบแยบไปทีนึงแล้วเรียบร้อยครับเลือดพุ่งแล้วเมื่อกี้
พี่ถอดรองเท้าได้
ผบได้เปรียบแล้วช่วงนี้พี่ถอดรองเท้าได้พี่ถอดรองเท้าสูตรเทาครับ นี่แฟนบอลได้ไม่ใช่แฟนบอลนะ
แฟนมวยแฟนมวย
ติดติดขอบสนามเลยนะครับ ต้องดูจังหวะนี้ผบมีวิ่งตั้งหลักแล้วหวดลูกนี้ได้เปรียบด้วยครับ
ลูกนี้ได้เปรียบเอาไงครับจังหวะนี้
จังหวะนี้แม่มาต่อยแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โห
จังหวะนี้
ใส่เข้าชายคางครับเสยคางทีเดียวน็อกเลย ก็ครั้งนี้เป็นผบตรนะครับที่
ชนะไป
ได้รับชัยชนะไป
ฝั่ง
แล้วมีมีคนมีมีคนไม่พอใจแล้วไปต่อยแล้วเรียบร้อยเลย
เขียวมาดิหัวเขียว
เอ้ยนกแก้ว
พี่ถ้าพี่ได้กระชาวุฒิของบ้างได้ปะ
ไม่ได้
เขียวแล้วหัวเขียว
โอ้
หัวเขียวไป ไปอีกวะ
บอกเลยถ้าเองชนะเดี๋ยว
จะเทอะไรให้กัน
ใส่
หัวแดงนั่น
ใส่เอาให้อลัง โกงมา เอ่อหูฟังหูฟังไหนวะเนี่ย
แค่นั้นแหละทีแรกเสนอให้เอาล้านหนึ่งแต่มันไม่เอา
โอ้โห
มันได้คนภาคผมไปนั่งภาคได้ไหมผมไปนั่งภาคเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหนายก
ผมยัดเงิน
เฮ้ยผมไปภาคแคนดีกว่าให้ตั้งหนึ่งล้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอันนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นตำแหน่งเฉพาะไม่ได้
ผมภาคแคนดีกว่า
คนนี้คนนี้ภาคสนุกไหมผมผมเห็นแล้วคนนี้ภาคสนุก
ไม่แต่มันเยอะเกินไปไม่ต้องต่อยอะไรเลยอ่ะ
หลายกิจกรรมมา
มันตั้งหนึ่งล้านเลยนะเฮ้ย
มันไอ้อันนี้ทุกทุกกิจกรรมที่เวงเล่นนะเว้ย
มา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 ต้องเถียงกันเขียวมามามาเดี๋ยวมันเจอ
รู้แหละวันนี้กูต้องได้
มามาต่อยกับผมมาคู่แรกมา
สักล้านนึงแหละ
ยิงยิงพูเริ่มหน่อยผมคู่ใครวะคู่แรก
เอาเอามือเอาถ้าถ้าผมเอามือลงแล้วเริ่มเลยนะถ้าผมเอามือลง
ทำไมคนผมแดงวาวาบ
บ้าบอกเลยผมโดดให้ หาได้ยังฮะ
หายละหายละ
โอเค อุ้ย
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
เฮ้ยกูต่อยไม่เป็น
เฮียเรา คู่กูล่ะ คู่กูล่ะทำไมไม่มาคู่คุณด้วยอ่ะทำไมไม่มา
ไม่รู้
อะไรอ่ะ ต่อยได้ใช่ไหม
ต่อยเลยต่อยได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานายกก่อนดิ เอาผบก่อน
เร็ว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 
ผบ
จะแดกนะ
กูว่าผบแพ้
ผบผบผบก่อน เอาตัวไต่เก่งครับ
เฮ้ยสองหนึ่งไม่ถือว่าลุงไม่ใช่เหรอ สอง
เฮ้ยถ้าผบตายอ่ะพวกเองก็ได้รางวัลเฮ้ย
เฮ้ยพี่ไปยัดไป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 ที่แบบแบบให้เขาสักแสนหนึ่งกับหัวเขียวให้แบบปล่อยให้ผบโดน เก็บเลิงอ่ะ เออเออ ได้อยู่ได้อยู่
ผบก่อนผบก่อนผบใกล้แล้วผบใกล้แล้ว
ผบเหมือนจะตายว่ะเฮ้ย
เฮ้ยผบใกล้แล้ว
ผบใกล้แล้ว
ต่อได้ไหมเนี่ยต่อได้ไหม
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาดิ สู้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 คุณเควิน
สู้สู้ปิงสู้สู้เอาหัวเขียวเอาเลยหัวเขียวชนะชนะได้ตังค์
คุณเควินสู้สู้
ชนะได้ตังค์ชนะได้ตังค์
คุณเควินคุณเควิน
ปิงเอาปิง
ผมผมให้คุณห้าหมื่นคุณเควินถ้าคุณชนะ
ชนะชนะชนะได้เงินรางวัลเต็มเต็มเลยนะปิง
คุณเควิน
ชนะได้เงินรางวัลเต็มเต็ม แล้ว
คุณเควินผมให้คุณห้าหมื่นเลยนะ
ชนะ
ผมให้หมื่นเดียวผมให้หมื่นเดียว
เดียวชนะ
คุณเควิน
อีกหมัดเดียว
คุณเควินเรื่อยๆคุณเควินเรื่อยๆผมรู้คุณไหว
จังหวะนี้ยังไงหัวเขียว
ครับจังหวะนี้
กันอีก
แหมมี โอ้เรียบร้อย
กระจอกว่ะ
โอ้ยแค่นิดเดียวเอง
เลือดเหลือสี่สิบหก
ใครจะต่อยกับผมมาฮัลโหล
ผมต่อยกับพี่หัวเขียวนะ
ไปเองเริ่มก่อนเลยเองต่อยกับหัว
ใครจะต่อยกับผมมา
พี่เควินไง
ได้ยินแล้วเหรอ
มา
ได้ยินแล้วครับ
พร้อมนะทุกคนลงจากสนามนะลงลงออกจากเวทีนะ
โอเค
เอาต่อยกันบนเวทีอ่ะ
ใช่ใช่
เชิญต่อยกันบนเวที
อ้าวแล้วคุณคุณหมอไปไหนอ่ะ
ช่างหัวแม่ง
เฮ้ย ใครทำวะ
มั่วเลย
เอาเฮ้ย
นายกเล่นแล้วเนี่ย
ใครท
มาฝนตกเนี่ยแต่แบบเธอ พร้อมยัง สามสองหนึ่งเริ่ม
ำร้อย เดี๋ยวผมพากให้ไหม จังหวะนี้ เอายังไงครับ อย่ามันเสียงสะท้อนอ่ะ ใครก็ได้ปิดไมค์ก่อนใคร ห้ามห้ามลงเวทีนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับจังหวะ
แล้วมึงจะขึ้นไปทำเหี้ยอะไรมึงไง
เป็นกรรมการครับพี่
แล้วมึงจะโดนลูกหลงเขาหรอก
อะไรเขาเขาล็อกเป้ากันอยู่ จังหวะนี้
แล้วใครปิดแล้วใครปิดเปิดไฟ
หน่อยลบหน่อยลบลบหน่อยเดี๋ยวมันล็อกเป้าลบหน่อย
พี่วิกวันเอายังไงจะต่อยไหมใครจะต่อยก่อนใครจะต่อยก่อนใครจะต่อยก่อน
จังหวะเฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแม่งต้องต้องต้องไปคุยกับนายกหน่อยละเฮ้ย
เข้ามาในห้องนี้เลยห้องห้องพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวลองดูนายก
เขาทำอะไรอ่ะ ใจเหมือนกัน
จิตวิทยานะทุกคน
จังหวะนี้จังหวะนี้พี่บิ๊ก ต่อยไปแต่ไม่โดน
โอ้โหจังหวะนี้บัวขาวกับบัวน้ำตาลนะครับโอ้โห
เมื่อไหร่มันจะจบเกม
ขาวกับบัวดำ เอาไงเอา
จังหวะนี้บัวขาวผมสีเขียวนะครับบัวดำผม
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
บัวดำคนถอดเสื้อนะครับโอ้โหจังหวะนี้บัวขาว
เออพี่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 หน้าที่พี่ที่หัวแดงหน้าที่พี่หัวแดงพักเลย
อ่ะขึ้นขึ้นไปอยู่บนเวทีเรียบร้อยครับ
เขาต่อยกันแล้วพี่
เห็นเขาอยู่ย่างเวทีอยู่เลย
เขาต่อยกันแล้ว
ถอย
เฮ้ยหมอหมอลงหมอลงหมอลงเขาต่อยกันอยู่เอาไง
จังหวะนี้ดูเชิงกันก่อนนะครับจังหวะนี้บัวดำก็เดินอ้อมไปเป็นปลาต้งโกเดินเลยครับ
ไอพี่นั่น
เดินอ้อมเป็นปลาต้องโก
เอาละ
แกล้งหน้าที่เขาพูดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคุณหัวเขียวโอเคได้แล้วเอาละครับมีการวัดเชิงกันไม่มีใครเปิดนะครับมันเป็นมวยเชิง
จังหวะนี้ไม่มีใครเปิดเลยครับโอ้โหจังหวะนี้
ผลักแล้วหลบได้สองหมัดไปเลยครับ
จังหวะนี้ลงจากสนามแล้วนะครับ จังหวะนี้เชิงใครไม่ผ่านนี่ก็ต่อยต่อยไม่โดนนะครับ ตอน ตอนนี้พี่เควินก็ลงจากสนามแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลานอกขึ้นไม่ได้
ต่อยแล้วนะครับ
โดนศอกไปครับ
พี่เควินโดน
นี่ครับมีต่อยด้านหลัง ต่อยที่ท้ายถอย ดูครับ
กูลืม
มีหลบแล้วสองหมัดไปเลยครับน้ำมีทีเพิ่มด้วยครับ
จังหวะนี้ไม่ตายจะไปไหน
รัวเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับโดนต่อยไปที่ท้ายทอย
นี่วันว่างๆนะครับ
โอ้ลูกนี้
โอ้จังหวะนี้ไม่ใช่เชิงนะครับจังหวะนี้ต่อย
นี่ครับเปิดไปแล้วลูกนี้หลบไม่ได้ครับแต่มีถีบสวน
นี่ทีไปหนึ่งที
วัดเชิงมวยวัดเชิงต้องใช้เวลากันนานนะครับ
ต่อยแค่คู่ผมก็น่าจะหนักแหละ
ประมาณครึ่งปีก็น่าจะจบแล้วนะครับโอ้โห นี่หลบไปหนึ่งที
โอเค
เอ้ยภาคนี้แม่งปากกูไปเอง
แกนอน
โอเค ดูครับจังหวะนี้แหมมีวัดเชิงอยู่ใกล้แค่ไหนก็ไม่มีใครเปิดหลบแล้วลูกนี้สองหมัดไปเลยครับแม่ เอาพอบอโดนสามหมัดเลยแล้วมีจะต่อยสองหมัดไปอีกแล้วครับแล้วแถมเป็นหกหมัดแล้วครับอืมสองชุดหกหมัด
จังหวะนี้ไม่ต้องใช้ชาบูก็ครับก็แถมให้เลย
เอา มีการผลักครับ
จะผลักเหรอ
แหมนายกเอ่อผบครับผบชอบเปิดแล้วโดนสวนอ่ะลูกนี้เปิดไม่โดนอีกแล้วก็สองหมัดไปเลยครับ
ผบจะตายแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้ผบเลือด
สามหมัดแล้วครับ
อ๋อ
อยู่ เก้าพันนะครับ
อ๋อ
อ่าผบนี่เมื่อกี้เซเลยครับหันหลังให้คู่ต่อสู้เลย
เก้าพัน
มาดีครับมาดีครับ
จังหวะนี้พี่เควินดูเชิงไปก่อนนะเอ้ยภาคนี้ปากกูไปเอง
ดูเชิงเรื่อยๆครับ
ต่อยกันมัน
นี่ครับต่อยไม่โดนอีกแล้วก็เรียบร้อยครับสามหมัดหรือเปล่าใช่เลยครับ
นี่หลบไปหนึ่ง จังหวะ
สิบสองหมัดแล้วนี่เปิดไม่โดนอีกแล้วก็
โอ้โหจังหวะนี้พี่เควินต่อยล้มนะครับ
โดนยาวครับลูกนี้
ถอยดิ
เอาดิ
ตรงนี้วัดกันต่อหน้าขนาดนี้ก็ไม่มีใครต่อยอยู่ดีครับ
เอาดิ เอาดิ
ไปตั้งใจอยู่ แพ้
อ่ะอ่ะ
จังหวะนี้ยืนนิ่งเป็นสามสิบปีก็ยังต่อยไม่เสร็จเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนคู่พี่หลุยตอนนั้นเลยเว้ย
ต่อไปคู่พี่ดิ
คือวันปีใหม่พี่หลุยก็ได้ขึ้นชกคนนี้แหละผมก็ยืนดูแป๊บนึงไม่ได้ขอเวลานอกกินอาหารขอเวลานอกกินอาหารก่อน
ดูครับ วัดเชิงกันเรื่อยๆครับผม แล้วโดนถีบครับโดนเล่นทีเผลอ
แอ แอน้ำใจนักกีฬา
ตอนนี้น้ำใจนะ ตอนนี้น้ำใจนักกีฬาไม่มีนะครับโอ้โหถีบตกเวที จังหวะนี้มุมน้ำเงินโดนถีบตกเวทีแล้วนะครับมุมแดงก็ยืนอยู่บนสนามรอ จังหวะนี้อดจากมาจากไหนนะครับมุมน้ำเงิน
ไป
จังหวะนี้มุมแดงต่อยมุมน้ำเงินตกเวทีมุมโอ้ยเฮียกู จังหวะนี้ดูเชิงกันก่อนนะครับ
ดูเชิงกันต่อครับ
เอ้ยมึงบ้าที่ปากกูไปเอง
เอาละครับต้องดู ว่าเชิงใครจะเปิดก่อนครับ
สวัสดีครับ
พี่เควินเป็นมุม น้ำเงินแล้วก็ผบเป็นมุมแดง
อ่ามีมีผู้รู้เสนอทวิกมานะเขาบอกว่าให้ยืนใกล้ๆแล้วให้ผลักนะค่อยเปิดต่อครับ ต้องดู
จังหวะนี้ไม่มีใครต่อยนะครับ ยืนเยี่ยวเหลียงแล้วนะครับ โอ้โห
ต้องดูเชิงไปเรื่อยครับมวยเชิงก็แบบนี้รับธรรมดา นี่ครับแล้วต่อยไม่โดนครับแม่โดนเลยครับ ยาไม้สามหมัดแล้วต่อยไม่โดนอีกแล้วอือหือ
โอ้โหโอ้โห เป็นหกหมัดนะครับ
มีผักห้าหมัดครับห้าหมัด โทษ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  ต้องดูครับ แม่ก่อนหน้านี้ผอบอเปิดไปสามสี่ครั้งไม่โดนเลย อันนี้คุณเควินมาเปิดสองครั้งก็โดนครับ
จังหวะนี้นะครับผบก็ วิ่งอ้อมเหมือนโอริโอเลย
โอริโอวิ่งอ้อมยังไงวะมันเกี่ยวอะไรกับโอริโออะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ อย่าขึ้นไปบนเวทีครับอย่าขึ้นไปบน
เอาดิเอาดิ สงครามจิตวิทยาเอาดิ
จังหวะนี้เหมือนเล่น เหมือนเล่นกระโดดยางเลยนะครับ
ลงมาครับอย่าขึ้นไปบน
ถอยถอยถอย นั่น ใครวะ
ผ่านไปผ่านไปหลายนาทีก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ ระหว่างสองคู่นี้
ต่อยต่อยกันแค่นี้ คือคู่ผมอะตัดเอาคู่ผมคนเดียวลงพอละ ไอ้เหี้ยนานมาก สงครามจิตวิทยา มันใครกด
จังหวะนี้ต่างคนต่างใกล้ตายไม่มีใครกล้าเปิดใครเลยครับ
ใครต่อยปุ๊บมันนี่เลยอะ
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหโห
เรียบร้อย
เป็นคุณเควินที่เอาชนะไปครับแม่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผบพยายามจะใส่อะเปิดแล้วแต่โดนหลบแล้วก็ใส่สองหมัดทีน็อกเลย
มันจะกลางวันหรือกลางคืน โอเคไปคู่ต่อไปเป็นใคร
มามาได้เริ่มแล้วพี่
ใช่
ขอเชิญสูตรเผาขึ้นบนเวทีแล้วคุณเควินขึ้นบนเวทีด้วยครับ
ฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนบอกบิ๊กวันฮิลก่อน คือตอนเนี้ยของผมมันไม่เข้าไอ้นี่ไงวอร์โซนไง
ได้ครับ ฮิวหน่อยบิ๊กวันฮิวนักมวยหน่อย
ไหนนักมวยไหนอ่ะ
ฮิลเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เออ รู้แล้ว
มามาต่อครับรอบ โอเคอันนี้เป็นเหมือนรอบตัดสินนะทุกคน คือผมไม่ต่อยง่ายอะ
ลงมา การแข่งขันต่อยมวยระหว่างเควินและสูตรเทาได้เริ่มขึ้นแล้ว เป็นมวยเชิงนะครับสำหรับเปเรนีเวทีครับ
ดูมือมันไว้นะทุกคนถ้าเกิดมือมันลงอะเราสามารถต่อยมันได้นะ
กฎของการต่อยคือหากใครหล่นเวทีครบสิบครั้งนะคนนั้นจะถูกตัดแพ้
เอาเฮ้ยใครผลักวะ
อึ๊บอึ๊บอุ้ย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 
แพ้คะแนนทันทีแม่ลูกนี้คุณเควินพยายามจะเปิดตอนเสียเปรียบนะแต่ลูกนี้สูตรเทาเรื่อยๆเลย
มีคนมีคนก่อกวน
เดี๋ยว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 มันล็อกมันมันล็อกใครวะ มันล็อกคนล่องหนอยู่อ่ะนั่นนั่นนั่นเห็นเห็นเห็น
มันมีคนล่องหนมันมีคนล่องหนมันมีคนล่องหน
ใช่ใช่ มันมีคนล่องหนอยู่ อ่ะตก
เรียบร้อยคุณเควิน หล่นไปหนึ่งแล้ว
คุณเควินตกหนึ่งนะครับตกหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันมีคนล่องหนต่อยว่ะมึงปัญญาอ่อนปะ
นับดิคุณพี่เควินขึ้นมา
พี่มันมีคนมันมีมันมีคนล่องหนต่อยอ่ะพี่บิ๊กวัน
อยู่ข้างบนแล้ว
เอ้ยกับพี่ขึ้นยัง
ว่าไงนะ
อยู่เนี่ยอยู่บนแล้วเนี่ย
โอเค
มันบะ เพื่ออะไร
ฮัลโหลฮัลโหลอะไร
เพื่ออะไร
อะไร
ถามแค่นี้ว่าเพื่ออะไร อะไร
ตอนนี้เปรียบอยู่ฝั่งถูกเรานะครับคุณเควินหล่นเวทีไปหนึ่งครั้งแล้ว
มันกาดมันกาดมันกาดค้างว่ะ ไม่จบไม่ง่ายไม่จบไม่สิ้นอะ เราไม่ใจร้อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อันเชิงมวยทั้งสองคนนะเป็นคุณเป็นเป็นสูตรเทาอันนี้เป็นคู่ชิงครับชิงที่หนึ่ง
พี่พี่บิ๊กพี่บิ๊กวัน
เพื่อรับเงินรางวัลนะครับ อ่าแมตช์อ่าคู่อ่าแมตช์แรกนะครับเป็นคุณเควินเอาชนะอ่าผมว่าตลอได้นะครับผมว่าตลอบิ๊กวัน
พี่บิ๊กวัน
เอาว่าไงว่าไง
ต่อยต่อยเล่นกับผมเปล่า
ผมผมพากอยู่
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
และอ่า เราสูตรเทาเอาชนะสลิปปิ้งมาได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วเฮ้ย
ใจเย็นๆพี่ผมต่อยกับพี่บิ๊กวันอยู่
ฉันเจอมวยดีทั้งคู่ครับ เอาเอาเอากูจะตายแล้ว
โทษ ขอโทษได้ปะล่ะพี่เราคนกันเอง พี่พี่พอแล้ว ไม่ได้เป็น
ไอ้กูจะตายแล้วเฮ้ยมึงต่อยกูอีกสองทีกูตายเลยเนี่ย
พี่ก็รีเลือดดีว่าโซนนี้รีเลือด
รีเลือดตรงไหนวะ
เดี๋ยวผมทำให้ดู
อ่ะเราดู
เอาเอาเอา
คือต่อยคือคือโดนสวน
นี่เดี๋ยวรีเลือดให้
ไม่จบไม่สิ้น
ตายแล้วมันก็รี
บอกเลยไม่จบ
ยืนกันอย่างเงี้ย
อืม อยู่ทั้งวันอ่ะ
รีเลือดปะ รีไหม
พี่ว่าพี่ว่าต้องมาแบ่งกันแล้วแหละพี่
ฮะ
ต้องมาแบ่งกันละ
อะไรนะ
ต้องมาแบ่งกันแล้วแหละ
เอาไหมอ่ะ
เออคนละครึ่งไหมพี่
คนครึ่งไหมอ่ะ
เออคนละห้าแสนนะ
เออ
เออโอเค
เอาปล่อยกาดเหรอ
พี่จะเหลี่ยมผมป่ะเนี่ย
ไม่เหลี่ยมพี่โกโปรอยู่ครับ
โกโปรคืออะไร
โกโปรก็ถ่ายนั่นแหละเองเคยอยู่ซีเรียสปะเนี่ย
อยู่ดิ
เคยอยู่จริงปะเหอะ
อยู่จริงอยู่จริงแต่ไม่เคยต่อยไง
ไม่โกโปรก็คือโกโปรกล้อง
อะไรตกลงกันให้ดีนะ
โอเคโอเคแบ่งแบ่งกันคนละห้าแสนโอเคไหมพี่เควิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วเฮ้ย
โอเค
ผมต่อยคนละ
นายกดูไว้
คนละหน
โกโปอ่ะผมขอยอมแพ้
โอเคเราขอยอมแพ้
ก็ลงเวทีก็จบแล้ว
เขาขอยอมแพ้นะ
หนึ่ง สอง
สามสามสี่ห้าจะไม่ได้ครบ
สามเอาขึ้นเวทีไปแล้ว
พี่จะเหลี่ยมผมเปล่าเนี่ยพี่
โกโปอยู่
โอเคอะ
พี่เหลี่ยมพี่ก็ชั่วดิ
แต่พี่ก็ได้ตังค์ไปฟรีดิพี่
เอาไปทำไมพี่มีแล้ว
โอเคอะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครึ่ง
นับให้มันเร็วๆหน่อย
หก หกครึ่ง เจ็ด
แปด
เก้า หก
สิบ
โอเค
เจ็ด แปด
มามามาเลขอะไร
สิบสี่พี่
เลขสองเลขสอง
สิบสี่สิบสี่
สิบสี่พี่เออเลขสองพี่เลขสองเลขสองพี่
เองก็อดไปแล้วกันเพราะว่า
เองเลขเลยนะเองเลขเลยนะ
เลขสองพี่
สิบสี่
เลขสอง
โอเค
โอ้โหเกินเกินได้ได้
กูหักหลังมึงมึงไม่รู้อ่ะ
ก็ได้ก็ได้
กูหักหลังมึง เออ
ออกเลยมวยเชิงผม
เอ้ยทุกคนจงจำไว้นะต่อไปนี้เวลาเขาชวนอย่าทีมก็อย่าไปอยู่กับเขานะเพราะเขาเขาชอบหักหลังนะครับ ก็เวลาเขาชวนทีมอะไรพวกนี้ก็อย่านะครับ
มา
กิจกรรมอาวุธไหม
เอออยากอยากเล่นอาวุธอ่ะ
อาวุธมีเยอะ
ไม่ไม่อยากเชิงแล้วอ่ะ คือเชิงคือเชิงมันน่าเบื่อ คืออยากแบบกิจกิจกรรมแบบแข่งรถอะไรพวกนี้อ่ะ
งั้น เดี๋ยวนะ
ฮะ
เอางี้เป็นอาวุธใครไม่มีอาวุธห้ามลงแข่งนะ
ผมมีผมมีอ่ะผมมีผมมี
ผมมี
ผมมีครับ
อาวุธมาตรงนี้
ผมมี
ใครไม่มีอาวุธห้ามลงแข่ง
ผมมีครับผมมี
ห้ามใช้อาวุธ
ต้องต้องเอา war zone ที่อยู่ตอนนี้ออกก่อนอ่ะ
ใช้อาวุธของรัฐ
เอาแค่ใครมีไม้เบสก็ลงได้ เพราะต้องใช้ไม้เบสอย่างเดียว
ใช่ไหมพี่
อาวุธก็หมายถึง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ใช้อะไรก็ได้
อาวุธก็คือสนับมีดไม้พู ไม้เบสไม้กอล์ฟได้หมด
ใช้อาวุธของหน่วยงานรัฐใช้อาวุธของหน่วยงานรัฐ
อ่า
โอเคมาใครใครจะลงบ้างมีอาวุธเหรอ
มีครับพี่ผมมีไม้เบสบอล
มามาจากนี่มันนี่มาตรงนี้มามาตรงกลาง นี่มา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 นี่ ใครจะใครจะลงมานี่ใครจะลงมานี่
ไฟได้ไหมครับคุณหมอหัวแดง
ใครชนะ ได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านถ้าพร้อมนะ อาวุธให้พร้อมนะ สาม
ไปเซเลน
ไม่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 มีการเริ่มใหม่ใครไม่ลงไม่คือไม่ฟังแล้วนะสาม สองหนึ่งเริ่มเริ่มเริ่ม บวกเลยบวก
โอ้ยจะตาย โอ้ยแรงจัด ขอรางวัลปลอบใจคนไม่มีอาวุธหน่อยครับเฮ้ยเอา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 สนับก่อนโอ้จะตาย เหลือใครอีกอ่ะ โอเคพี่
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคือตอนนี้ผมกำลังจะไปหาปูนจกนะตอนแรกว่าจะมาจี้คอแต่ก็อืมเอาปูนก่อนแล้วกันโอเคบ๊ายบายครับ